เพจ Facebook อย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ นะคะ ร่วมด้วยนะคะ กระโดดเข้ามาในวงนี้แล้วนะคะ ออกมาเปิดเผยเป็นข้อมูลรายละเอียดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแฟชั่นของทนายตั้มค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ต้องบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆสมกับฉายาทนายสายแฟร์สายแฟชั่นน่ะ
ครับ อืม อืม
นะคะะเราไปไล่เรียงดูกันนะคะที่ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาออกมาแปะรูปให้ดูทีละชิ้นเลยนะคุณผู้ชม นาฬิกาปาเต็กฟิลิปค่ะหกล้านแปดแสนบาทโดยประมาณ กำไลข้อมือคาเทียค่ะสองล้านแปดแสนบาท เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อสเวตเตอร์โปโลเนคไทเข็มขัดแบรนด์เนมค่ะ กุชชี่เอยดีออเอยเนี่ยนะคะ ราคาตั้งแต่ เจ็ดพันหกร้อย จนถึงแสนกว่าบาทนะคะ มีเสื้อสเวตเตอร์นะคะ กระเป๋ารองเท้าแบรนด์หลุยส์วิตตอง สามหมื่น ถึงแสนสอง รถหรูแบบปอร์เช่นะคะ รถพอร์เช่นะคะ ราคาประมาณเก้าล้านสี่ถึงสิบสี่ล้านเก้าก็มีในครอบครอง แต่ที่หนักไปกว่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีนี่เอารูปเขาศัลยกรรมอะทนายตั้มก่อนศัลยกรรมมามาแฉด้วยอะมาแปะด้วย
ครับ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
โอ้
สิ่งที่เขาต้องการถามก็คือ เอาเงินมาจากไหน
ครับ
ชีวิตเนี่ยหรูหราขนาดนี้ เป็นแค่ทนายรวยขนาดนี้เลยหรือนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการโพสต์นะคะ ชี้แจงเรื่องของราคาข้าวของเครื่องประดับบนตัวของทนายตั้มค่ะ ทีนี้อันนั้นต้องรอให้ทนายตั้มเขาตอบ แต่เรื่องที่ พี พี ที วี ไปถามมาให้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของค่าแถลงข่าว ที่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เนี่ยเขาแปะมาเลยว่าสำนักงานของทนายตั้มเนี่ยเรียกค่าแถลงข่าว สามแสน บาท แพงขนาดนั้น คือจริงๆแล้วทนายความสามารถเรียกเก็บเงินค่าแถลงข่าวจากลูกความได้หรือไม่ท่านนายกสภาทนายความนะคะ ท่านบอกว่าสามารถว่าจ้างให้ไปแถลงข่าวได้ รวมถึงเก็บเงินค่าปรึกษาคดีเนี่ยก็ทำได้ นี่เป็นสัญญาว่าจ้างรูปแบบหนึ่ง ก็เกิดขึ้นระหว่างทนายความแล้วก็ลูกความ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเกิดขึ้นโดยสมัครใจนะคะ คือเขาตกลงกันแล้วอ่ะจึงเกิดการว่าจ้าง แต่คำถามว่าผิดหรือไม่ต้องดูข้อเท็จจริงค่ะ จากการว่าจ้างเป็นกรณีกรณีไปเรื่องของทนายตั้มเนี่ย ดร.วิเชียรบอกว่ายังตอบไม่ได้ว่าผิดหรือเปล่า หากลูกความท่านใดรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ต้องการให้กรรมการสภาทนายความช่วยตรวจสอบ ก็ให้ยื่นเรื่องเข้ามา แต่ถ้ามันยังไม่มีเจ้าทุกข์อ่ะ มันทำอะไรไม่ได้ ก็ถือว่าเขาตกลงกันโดยชอบนะคะ
ครับ
เกิดเป็นสัญญาตกลงกันทั้งสองฝ่าย ยินดีจ่ายนะ พูดง่ายๆ ถ้าอย่างนั้นไม่ผิดนะคะ ไม่มีใครเอาผิดได้ โดยขั้นตอนตอนนี้ถ้าเกิดมีคนมาร้องเรียนนะคะ จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนค่ะ ถ้าผิดมัญญาทนายความก็จะมีการลงโทษนะคะ อัตราโทษก็มีตั้งแต่ภาคทัณฑ์ ห้ามเป็นทนายความไม่เกินสามปี ไปจนถึงร้ายแรงที่สุด ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความเลยนะคะ
ครับ สรุปก็คือเรทราคาทำได้ทำได้ตามปกตินั่นแหละนะครับ มันก็เป็นธุรกิจอ่ะ
อืม
มันไม่ได้จดเป็นมูลนิธิอ่ะกระแตนึกออกไหมมันคือบริษัทอ่ะ
ค่ะค่ะ
การจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมี